สวัสดีค่ะ มาโชว์ความหล่อ โชว์ความสวย ของใครมั่งวะ อ๋อ มีปู ชะเอม แล้วนี่มีปู มองหน้าอยู่นี่มีปู และก็นางสาวช่อทองที่มีหน้าผากสีขาว และก็คุณแม่เขาคือชะเอม สวัสดีค่ะ มาไลฟ์สดดูน้องๆ เขาสนอะไรกันบ้าง แต่น่าจะไม่สนฝนตก ฝนตกใช่ไหม ช่อทองไม่สนใช่ไหมลูก สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ น่าจะไม่ได้สน เพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตกข้างนอกมันเปียกเลยออกไม่ได้ ออกไปไม่ได้ ฝนตกแต่เช้าแล้ว ระนองฝนตก สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ ยายไลฟ์สดจากระนองค่ะ โชว์น้องๆ น่ารัก ขอบคุณนะคะ ใครที่ชอบหมาชอบแมวก็เข้ามาดูได้ อันนี้ที่นอนคู่กันนี่คือพ่อพันธุ์และก็แม่พันธุ์ ตัวที่อยู่ด้านนอกอ่ะ สีจืดกว่าหน่อยนะ คือชื่อชะเอม อายุ 2 ขวบ ตัวในก็คือพี่โชกุนใช่ไหมลูก โชกุนหันหน้ามาหน่อย อันนี้รอผสม กำลังทำน้ำหนัก เขาใหญ่สุดก็นี่ใหญ่ขยาย2 เท่านะ เขาใหญ่สุดก็2 กิโล 2 กิโลอ่ะ อย่างตัวเมียที่พร้อมจะผสมพันธุ์ยายขุนก็2 กิโล 3 ขีดประมาณนี้เลย2 กิโล 3 ขีด แล้วก็ปล่อยให้เขาแข็งแรงเต็มที่เราก็บำรุงนิดหน่อย สวัสดีค่ะ คุณเล็กชัยสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ หัวใจบวกบวกขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว สบายดีไหมคะ ใช่ นี่รอผสมพันธุ์2ตัวเนี้ย ตัวข้างนอกอ่ะ สวัสดีค่ะ ตัวข้างนอกอ่ะ ชื่อเชเอมอายุ2 ขวบ เขาคลอดไปแล้วล่ะ เขาสบายดีค่ะ ยายก็สบายดี ขอบคุณนะคะที่เข้ามาขอบคุณค่ะ ยายไม่ได้ไลฟ์นาน ขอบใจ ขอบคุณหัวใจบวกๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ทักทายค่ะ ชะเอมค่ะ ตัวนี้ชื่อชะเอม ที่นอนอยู่บนตักยายก็มีนะ ขอบคุณนะคะ หัวใจบวกๆขอบคุณค่ะ ฝนตกไหมแล้วน้องฝนตกเนี่ยออกไม่ได้เนี่ยอยากจะออก ตามธรรมดายายจะปล่อยเขาวิ่งเล่น ในบริเวณบ้านนี่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เอาเขาเข้ามา แต่เนี่ยเขาฝนมันตกอะที่มันเปียกออกไม่ได้ เขาก็อยากจะออกนะ มานั่งรอหน้าประตู ตรงนี้เป็นหลังบ้าน ตรงนี้เป็นข้างหลัง ข้างนอกมันติดชายทะเล มันพลุกพล่านระนองตกมา2 วันแล้วระนองตก เมื่อวานอะตกตอนเช้า ตอนสายมีแดด วันนี้เล่นทั้งวันตั้งแต่เช้าเลย เลยเด็กๆออกไม่ได้ ออกไปซนไม่ได้ ได้แต่ชะเง้อรถไอติมก็ไม่มา ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ ตามธรรมดารถไอติมจะมาไง ทีนี้พอฝนตกรถไอติมไม่มา เขาจะคอยรถไอติม เขารู้เรื่องนะโชกุนนี่ตัวข้างในเนี่ย ตัวด้านในเนี่ย ที่ติดกับกล้องเนี่ย โห ฉลาดเป็นกฎเลย ฉลาดประมาณเด็ก3 ขวบอะ ทุกตัวน่าจะประมาณเด็ก3 ขวบ ลองมาเที่ยวยายโพสลงไปบ่อยๆเข้าไปดูในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะ ใน FB เข้าไปดู วันนี้ยายก็โพสต์เกี่ยวกับถนน น่าเที่ยวค่ะจังหวัดระนองเป็นจังหวัดเล็กๆสงบร่มเย็นไม่ค่อยมีเรื่องมีราวนะ คดีอาชญากรรมก็ไม่ค่อยมีที่เที่ยวก็เยอะทะเลก็สวย แวะมาบ้านยายก็ได้เพราะยายอยู่กับลูกชายเอง ถ้าว่าผ่านมาก็แวะ ยายอยู่กันสองคนเองแต่ว่าไม่ได้อยู่บ้านใหญ่ยังอยู่บ้านเล็กมาอยู่ห้องเล็กเลี้ยงหมา เพราะว่า บ้านใหญ่เขาขายของไงขายทางอาหารขายทางอาหารทะเล แถมส่งของออนไลน์ประมาณเนี้ยทีนี้ขนหมามันฟุ้งกระจายไง ก็เลยเอามาเลี้ยงที่นี่ ยายก็เลยย้ายสำนักงานมาอยู่นี่เลย ประมาณนี้เลยไม่อยากมายุ่งวุ่นวายด้วยอยู่นี่สบายดี ขอบคุณนะคะทั้งสองท่านขอบคุณค่ะ ก็เลยมา เพาะพันธุ์เขาด้วยขยายด้วยประมาณนี้ตอนนี้จะมี6ตัวตัวผู้2ตัว ตัวเมีย4ตัวนอนอยู่ในตักยายนี่ตัวสีขาวดำเดี๋ยวจะหันกล้องให้ดู นี่ไงนี่ไงอ่ะตัวนี้ ชาบู สวัสดีจ้าอันนั้นตัวน้อยอีกตัวช่อทองตัวนั้น7 เดือนแล้วยังกินนมอยู่เลยนะตัวนั้นอ่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายขอบคุณค่ะ ได้ยินเสียงพม่า ได้ยินไหมคะ ค่ะ ตัวสีขาวเนี่ยน่ารักประจบเก่งอ้อนเก่งมีสีดำอยู่ตัวไม่รู้หายไปไหนยังมี6ตัวมีสีน้ำตาล4ตัว สีดำตัวสีดำตัวนั้นสวยที่ยายโพสต์ลงบ่อยๆอ่ะ เข้าไปดูในช็อตอ่ะในช็อตอ่ะ มีสีดำสีดำนะพันเล็ก ตัวเมื่อกี้ช่อทองก็พันเล็ก ใช่ค่ะหูต้องสวยถ้าหูไม่สวยอ่ะเวลานั่นแหละย้ายบ้านยากต้องหูสวย หูสวยทุกตัว เพราะว่านี่ยายไปคัดพันธุ์มาไงกว่ายายจะได้นี่ยายเลือกหลายที่นะ ลูกชายชอบสีน้ำตาลว่ามันไม่ค่อยสกปรกส่วนมากสีขาวเท้าก็จะสกปรกนะแบบเนี้ย ยังไง เห็นไหมเท้าก็เห็นไหม ขนเนี่ย ขนเขา เวลาเขาเหยียบพื้นไง แล้วไม่ออกเลยนะไม่ค่อยออกเลยนะทำไมลูกถูกไม่ได้เหรอถูกหน่อยนะ ขี้อายขี้อาย ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยดูหน้าหน่อยดิไหนไหนไหนยายดูหน้าหน่อยดิ เยอะโอ้ดูหน้าหน่อย นี่มันน่ารักทุกตัวนะ น่ารักทุกตัว ลูกชายชอบสีน้ำตาลเพราะว่าไม่สกปรก หมาพันธุ์นี้นะสีขาวสวยถ้าเราดู เผินๆนะเราดูตามใน YouTube ตามในที่เขาลงเป็นสีขาวสวยสวย แต่ว่าถ้าเรามาดูรายละเอียดสีขาวนะ สีขาวนะบางทีหมาเนี่ย ท้องไม่สวยผิวไม่สวยประมาณเนี้ย แต่กว่าจะรักษาให้ผิวสวยยากนะเดี๋ยวอยากจะให้ดูชาบูมาท้องเกลี้ยงกิบเลยมะ เห็นไหม เห็นไหมท้องจะต้องเป็นแบบนี้ไงผิวสีชมพูสวย ไม่มีอย่างอื่นเลยนะไม่มีอย่างอื่นปนเลยแล้วรักษายากมากผิวเขาอะ ผิวเขาเป็นอะไรที่รักษายาก ลูกชายเลยไม่อยากได้ลูกชายเย็นเลยไม่อยากได้ ไปตวงและไปตวงและ เหลือแต่ชะเอมโชกุนหายและโชกุนไปไหนแล้ววะ โชกุนไปไหนแล้ววะ หายแล้วนั่นสุดสวยอยู่โน่นตัวนะ เห็นไหม ช่อทอง ช่อทองใน7 เดือนนะ7 เดือนแล้วยังกินนมแม่เลยคุณเล็กชายยังกินนมแม่นะ เขายังกินนมแม่อยู่7 เดือนเนี่ย อันนี้พันเล็กใหญ่สุดก็ไม่เกินโลครึ่ง ใหญ่สุดก็ไม่เกินโลครึ่ง พวกนี้ยายขยาย2 เท่าประมาณ2 โล 3 ขีด ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณค่ะ ยายไลฟ์สดมาให้ดูน้องๆไม่ได้ไลฟ์นานแล้วก็จะไลฟ์ทีละครึ่งชั่วโมง ก็จะไลฟ์ทีละครึ่งชั่วโมง ประมาณนี้กล้องสั่นเพราะยายถือกล้องนะยายไม่ได้ใช้ขากล้อง เพราะว่าเขาจะวิ่งไปอ๋อนี่ตัวนี้อยู่นี่ตัวนี้อยู่นี่เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนี่นี่นี่สุดหล่อ อันนี้ยายไปเอามาจากนครปฐมตัวเนี้ย ตัวเนี้ยลูกของตัวนี้ นี่สีขาวเนี่ยแอบสีขาวนั่นขี้อาย แล้วตัวนี้จะไปเอาจากนครปฐม สีขาวเนี่ยถ้าเขาเป็นเม็ดอะไรสักหน่อยแล้วหน้านั่นนะ เดี๋ยวจะหา ให้ดู ไม่มีแล้วยายทายาหายไปแล้ว สังเกตดูดีๆนะเดี๋ยวเราจะเห็น มันจะมี เนี่ยถ้าผิวเขาสะอาดขนไม่ร่วงเลยไม่มีโรคนะผิวเขาจะเป็นสีชมพูเหมือนกับที่ท้องเขาเลย เนี่ยเหมือนกับที่ท้องเขาเลยเป็นสีชมพูสวยเนียนไม่มีอะไรเลยนะ ท้องจะเนียนแล้วหมานี่จะเป็นโรค จะเป็นคล้ายๆเป็นเชื้อรานะ ขาวๆเนี่ยผิวก็จะมีปัญหานิดหน่อย สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชม ยายมาไลฟ์สดให้ดูน้องๆยายถือกล้องนะคะ ขอบคุณทั้งสี่ท่านค่ะ ขอบคุณทั้งสี่ท่านที่เข้ามาขอบคุณนะคะ และทีเนี้ยเวลาเขาเป็นเชื้อราหน่อยๆนะ ไหนเชเอมมาให้ยายดูหน่อยดิลูกเอม เขารู้จักชื่อเขาทุกตัวนะ เขารู้จักชื่อเขาทุกตัว เขารู้จักชื่อเขาว่าเวลาเรียกอ่ะ เขารู้นะแต่เนี่ย เขาอ่ะ ฝนตกใช่ไหม เขาน่าจะนอนเฝ้าไอติมน่าจะงอนนิดหน่อยขอบคุณค่ะหัวใจบวกๆขอบคุณนะคะคุณเล็กชัยขอบคุณค่ะ เขาน่าจะงอนไอติมไม่มาก็เลยนอนเฝ้า ประมาณนี้ แล้วพ่อเขามาจากกระบี่แล้วลูกชายเขามาจากกระบี่แล้ว น่าจะคอยลูกชายด้วยเพราะเมื่อกี้ลูกชายซื้อขนมมาฝาก ซื้อขนมมาฝาก เขากินขนมเหมือนคนแหละ เรากินอะไรเขาก็กินได้นั่น อาหารก็ ง่ายๆชิวาว่าเนี่ย ถ้าใครเลี้ยงชิวาว่าไม่ได้ก็ไม่ใช่แหละ ชิวาว่าเป็นหมาเลี้ยงง่ายที่สุด ที่ยายเลี้ยงมาพอๆกับหมาบ้านเลยเพียงแต่ว่าเขาเล็กเราปล่อยเขาออกไปไม่ได้ ฉีดวัคซีนให้ครบเพราะหมาบ้านเราก็ฉีดอยู่แล้วถูกไหม เพราะหมาบ้านเราก็ฉีดเขาอยู่แล้วเราฉีดวัคซีนเขาให้ครบ แล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดขอบคุณนะคะทั้งสามท่านขอบคุณค่ะที่เข้ามาทักทายขอบคุณนะคะ ยายไลฟ์สดจากระนองค่ะเอาน้องหมามาอวด ถ้าเราฉีดยาครบนะอย่างชิวาว่าเนี่ย ถ้าใครที่เลี้ยงไม่เป็นแบบยายนะ ยายทีแรกก็เลี้ยงไม่เป็น หมานอกหมาพันธุ์แบบเนี้ย ถ้าหมามันจะเลี้ยงยากไหมเนาะ ประมาณนี้เราต้องเข้าใจว่าชิวาว่าเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในบ้านเรานานแล้ว แล้วหมาเราที่เราเลี้ยงมันเกิดในบ้านเรามันไม่ได้เกิด จากสภาพอากาศในบ้านเราไง แต่พอเอามายายกังวลอ่ะ ยายกังวลว่า ยายกังวลว่า ยายกังวลว่าถ้ายายเลี้ยงแล้วมันจะมีโรคไหมเนาะมันจะเลี้ยงยากไหมเนาะ ขอบคุณค่ะคุณเล็กชัยสำหรับหัวใจบุก พอเอามาเลี้ยงใช่ไหมพอมาเลี้ยงก็เริ่มศึกษาก็ศึกษาใน YouTube นี่แหละ ก็ศึกษาใน YouTube พอเริ่มเอามาเลี้ยงก็มาศึกษาเอา ว่ามันเป็นแบบไหนเลี้ยงยากไหมมีโรคกี่โรค อาการโรคประจำพันธุ์มีอะไรบ้างประมาณนี้ก็ค่อยๆศึกษา ทีนี้พอเราศึกษานะมันไม่เหมือนกับที่เราไม่เหมือนกับที่ว่าเรามีประสบการณ์และปฏิบัติใช่ไหม มันไม่เหมือนกัน ยายก็ค่อยๆมาศึกษาค่อยๆมาศึกษาดูนะมีชะเอมตัวนี้ตัวแรกเลยลูกชายไปรับมาจากกระบี่ตัวนี้มาจากกระบี่นะไม่ได้มาแต่มาจากระนองใกล้ๆนะ พอดีเพื่อนเขาเลี้ยง ยายรับมาตอนนั้นอายุแค่60 วันยังกินนมอยู่แต่ว่าก็ห่างแม่แล้ว ก็ยังถามลูกชายว่าเลี้ยงยังไง บอกแม่ดูใน YouTube ยายก็เลยมาเริ่มศึกษาดูใน YouTube ใช่ไหมตกแล้วเลี้ยงไม่ยากนะ พอเขาครบ2 เดือน ก็พาเขาไปฉีดยา ฉีดวัคซีน5 โรคหนอนหัวใจ อะไรประมาณเนี้ยไปฉีด ลูกชายเป็นคนพาไปฉีด ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ แล้วก็ฉีดพอถึงกำหนดต้องฉีดยาอะไรอะ โรคสุนัขบ้าใช่ไหม เราก็พาไปฉีดยา เกี่ยวกับสุนัขบ้าประมาณนี้เลยปีละ2 เข็ม เข็มหนึ่ง80 บาท ก็รักษาตามนี้เลย ก็รักษาตามนี้เลยก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ทีนี้ยายก็เอาตัวที่สองมาตัวที่สองนี่มาจากพังงาเอาสีน้ำตาลเหมือนกันตัวที่สองนี่ยายไปเอามาจากพังงา ก็เป็นสีน้ำตาลสีนี้แหละอยู่ไหน จะดูนะมีโพ มีโพ มีโพมีโพอยู่ไหนลูก ป่วย ป่วย ไม่ใช่เรียกเชฟเรียกหมีปู เรียกหมีปูเรียกหมีปูไหนดูดิไหนดูชินจังอันนี้สุดหล่อ อันนี้สุดหล่ออันนี้สุดหล่ออันนี้สุดหล่อ ไหนดูหน้าหน่อยดิไหนดูหน้าสุดหล่อหน่อยดิโอ้ยสุดหล่อ โอ้ยสุดหล่อ ตัวนี้ไปออกมาจากนครปฐม ตัวนี้ มืดหน่อยนะมืดหน่อย ตัวนี้รอตัวนี้พันเล็กเล็กมาก